เนี่ย ผ่อลอตั๋ว ลืมเปิดตู้จดหมายแหมแล้วอะ เทศบาลส่งจดหมายแจ้งชำระภาษีมา ปอจะเลยก๋ำหนดแล้วเนี่ย
บ่เป๋นหยังก้า จ่ายจ๊าไปหน้อย เปิ้นบ่ใจ้ว่าหยัง
บ่ได้นะเจ้า เปิ้นมีกฎหมายชัดเจนเน่อ ก๋านชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างในปี๋ 2568 ถ้าบ่จ่ายภายในเดือนมิถุนายนนี้ มีก้าปรับดังนี้เจ้า 1. ชำระก่อนได้ฮับหนังสือแจ้งเตือน ปรับร้อยละ 10 2. ชำระภายในก๋ำหนดเวลาหนังสือแจ้งเตือน ปรับร้อยละ 20 3. ชำระหลังเวลากำหนดเวลาหนังสือแจ้งเตือน ปรับร้อยละ 40 แถมบ่ปอยังมีเงินเพิ่มร้อยละ 1 ต่อเดือนของภาษีค้างชำระแหมเจ้า
อั้นวันพูกตั๋วก็ไปจ่ายเหียเน่อ เปิ้นโอนสตางค์หื้อตั๋วไปละ
ขอบคุณเจ้า อย่าลืมชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง โดยท่านสามารถชำระภาษีได้ตามช่องทางดังนี้ 1. ชำระ ณ กองคลัง เทศบาลเมืองดอกคำใต้ ในวันและเวลาราชการ 2. ชำระทางไปรษณีย์ สั่งจ่ายเทศบาลเมืองดอกคำใต้ ตู้ ปณ. ดอกคำใต้ 3. โอนชำระเงินค่าภาษีผ่านธนาคารกรุงไทย สาขาดอกคำใต้ ชื่อบัญชีเทศบาลเมืองดอกคำใต้ ประเภทบัญชีออมทรัพย์ เลขบัญชี 541-102-5745 และส่งหลักฐานการชำระภาษี สลิปโอนเงิน ได้ที่ไลน์กองคลังชำระภาษีเทศบาลเมืองดอกคำใต้ สอบถามเพิ่มเติมโทร 054-491-490 ต่อ 22 ค่ะ